เรียกได้ว่าจบลงไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับรอบการประกวด National Costume นะคะในการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2025 นั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าสาวงามทั้ง 77 จังหวัดนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมไม่ทำให้แฟนๆ นางงามเนี่ยได้ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะและหนึ่งในสาวงามนะคะที่เป็นตัวเต็งของการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2025 นะคะนั่นก็คือทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์ Miss Universe สระบุรีปี 2025 นั่นเองค่ะที่ก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะทางด้านของดีไซเนอร์คนเก่าค่ะคุณผู้ชมที่ได้มีการทำชุดประจำชาติให้กับวีนาเนี่ยก็ได้มีการยุติการทำชุดประจำชาติให้กับทีมสระบุรีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทำให้ทีมสระบุรีนะคะต้องออกแบบแล้วก็จัดทำชุดประจำชาติใหม่ทั้งหมดค่ะภายใน 3 วัน แล้วห้องเสื้อที่ได้รับหน้าที่ต่อนะคะก็คือห้องเสื้อบ้านทรายทองนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้เองนะคะก็เรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนๆนางงามได้ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมทางด้านของวีนานะคะก็มาในชุดกระสาบสุพรรณหงส์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใด ๆ แล้วนะคะงานนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตค่ะมีแฟนๆนางงามนะคะได้มีการนำรูปภาพของวีนาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับยุวเฟิร์นที่ชุดนะคะมีความคล้ายคลึงกันเอามากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใด ๆ แล้วนะคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของแม่มอร์ฟีนค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่ายุวเฟิร์นดูเหมือนจะไม่พอใจที่คนทำชุดวีนาก๊อปชุดยุวะนะคะนางเม้นบอกว่าให้ไปเจอกันที่ศาลโดยทางด้านของแม่มอร์ฟีนค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการนำคอมเมนต์ของยุวเฟิร์นนะคะมาแปะใต้โพสต์ของเจ้าตัวเองด้วยค่ะพร้อมยังบอกอีกค่ะว่าเราควรทำยังไงกับเรื่องนี้ดีพร้อมกับมีการคอมเมนต์อีกด้วยค่ะว่าสำหรับใครที่งงคนทำชุดคนเดียวกันทีมเดียวกันก๊อปตัวเองหรอโอ้โหคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะใครที่งงเนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะเขาแค่แซวกันเฉยๆค่ะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะทางด้านของแม่มอร์ฟีนเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วละค่ะโดยมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะบอกว่าข้อความจากเอเมื่อรู้ว่ามีเวลาทำชุดเพียง3วันก็เกิดสเก็ตนี้ขึ้นมาคอนเซปต์อาจจะดูซ้ำนะครับแต่ผมคิดว่าคนที่จะหยิบคอนเซปต์นี้มาเล่นง่ายที่สุดน่าจะเป็นเราสระบุรีเพราะเราเนี่ยทำมาก่อนปรับแบบให้ดูทันสมัยขึ้นดูสบายตาแต่ดูแพงเครื่องหัวสั่งทำใหม่ปรับลดขนาดลงแล้วสาดเพชรให้ฉ่ำครับแล้วทำไมผมถึงอยากทำชุดนี้อีกครั้งเพราะผมเสียดายเสียใจภูมิใจด้วยกับคอนเซปต์นี้แต่ก็ยังติดค้างในใจตลอดว่าหรือเราเนี่ยยังทำไม่ดีพอถ้ามีโอกาสได้เดินบนเวที MUT มันอาจจะตรงบริบทมากกว่าแกรนครับรายละเอียดเป็นผ้าซีทูปักป้องอ้อยลายตารางแล้วมาห้อยเลื่อมครับเลื่อมทองที่กระโปรงสื่อถึงความระยิบระยับของแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมคิดว่าคอนเซปต์สู้ได้ครับเพราะกระเทยชอบสุพรรณหงษ์แล้วคอนเซปต์นี้ก็ยังไม่เคยได้ไป MU นี่คือข้อความในคืนที่เราเนี่ยได้รู้ว่าเราต้องทำชุดประจำชาติทั้งที่มีเวลาจำกัดและวันนี้ขอฝากผลงานที่อาจจะไม่สมบูรณ์แต่ก็เต็มที่กันที่สุดแล้วขอให้ทุกคนใจดีกับพวกเราด้วยนะคะและนี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของทางด้านทีมสระบุรีนั่นเองค่ะโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ